ถ้าคุณกำลังมองหาของขลังเสริมดวง สามารถเข้าไปดูพระเครื่องและเครื่องรางที่ชุมชนของ Eager of Know มีเครื่องรางของขลังมากมายให้ท่านได้ร่วมประมูลและเช่าบูชาเพื่อเสริมดวง หรือ แอดไลน์ ไอ ดี แอท เอช เอ็ม คิว ศูนย์ ห้า เก้า เก้า ที อย่าลืมไปร่วมสนุกกันนะครับ
พบกับพุทธคุณดี ของขลังเด็ด เครื่องรางครบเซตกับ Eager of Know สวัสดีครับ พบกับ Eager of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้นโปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ
รูปหล่อโบราณรุ่นแรก หลวงพ่อทองวัดเขากบ หรือวัดวรนาถบรรพต เป็นรูปหล่อยอดนิยมและหายากของเมืองปากน้ำโพ แม้จะไม่ทันหลวงพ่อทองปลุกเสก แต่ได้หลวงพ่อเดิมแห่งวัดหนองโพมาปลุกเสกให้ จึงเป็นรูปหล่อที่มีประสบการณ์ดีมาก จนเป็นที่ต้องการของคนทั่วไป กิตติคุณของหลวงพ่อทองนั้นมีมากเป็นที่เล่าลือกันสืบต่อมาว่า แต่เดิมนั้นท่านเป็นพระธุดงค์มาจากจังหวัดอุตรดิตถ์ แวะมาขึ้นบนยอดเขากบที่เป็นวัดรกร้างเก่าแก่มาตั้งแต่สมัยสุโขทัย ท่านเห็นว่าเป็นสถานที่อันเงียบสงบจึงปักกลดอาศัยอยู่ที่นั่น โดยทุกๆวันจะเดินลงมาบิณฑบาตที่ตีนเขาด้านล่าง ซึ่งถือว่าลำบากมาก แม้ในปัจจุบันจะมีการสร้างบันไดให้ขึ้นลงโดยสะดวกแล้วก็ตาม แต่คนหนุ่มๆก็ยังหอบแฮกๆ แต่ท่านกลับขึ้นลงได้โดยง่าย โดยชาวบ้านเชื่อกันว่าท่านมีวิชาย่นระยะทาง เพราะมีเรื่องเล่าว่ามีทหารขับรถตามท่านเพื่อจะรับท่านขึ้นรถตอนออกบิณฑบาตยังขับตามท่านไม่เจอ นอกจากนั้นท่านยังมีวิชาชาตรี เวลาถูกของหนักตีก็เหมือนเบา สามารถโยนของหนักได้โดยง่าย ตอนที่บูรณะยอดเจดีย์วัดเขากบ หลวงพ่อทองท่านก็เป็นคนปีนขึ้นไปซ่อมเอง และเกิดพลัดตกลงมา แต่ถ้าเป็นคนอื่นคงต้องช้ำในตาย หรือไม่ก็ต้องกระอักเลือด แต่ท่านกลับไม่เป็นอะไรเลย เพราะท่านมีวิชาชาตรี ท่านสามารถปีนกลับขึ้นไปบนยอดเจดีย์เพื่อทำงานต่อได้อีก ทำให้ชาวบ้านในขนาดนั้น นับถือหลวงพ่อทอง เลื่อมใสศรัทธายิ่งขึ้นไปอีก เซียนรุ่นเก่าจัดให้ท่านอยู่ในหนึ่งในสิบของเกจิอาจารย์ยุคเก่าที่ขึ้นชื่อในความขลัง ร่วมกับหลวงพ่อกันวัดพญาต หลวงพ่อเงินวัดบางคลาน หลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตก หลวงพ่อปานวัดบางเฮีย ซึ่งเป็นเกจิยุคเก่าสมัยรัชกาลที่ห้า รูปหล่อโบราณรุ่นแรกของท่านสร้างขึ้นมาจำนวนน้อยมาก ทว่ามีแค่หลักร้อยต้นเท่านั้น จึงพบเห็นได้น้อย ใต้ฐานเจาะรูเพื่อบรรจุอัฐิและผงพุทธคุณ ได้รับการปลุกเสกโดยหลวงพ่อเดิมและพระเกจิคณาจารย์สายนครสวรรค์ในยุคนั้นอีกหลายองค์ ได้ทำพิธีปลุกเสกในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ และของเก๊นั้นก็มีเพียบแต่ไม่เหมือน เพราะไม่มีของแท้ไปถอดพิมพ์ เนื่องจากคนที่ได้ไปต่างหวงแหนและไม่ค่อยออกให้บูชากันมากนัก จึงทำให้ปัจจุบันรูปหล่อรุ่นแรกของหลวงพ่อทองนั้น ไม่มีมาหมุนเวียนในตลาดพระเครื่องเลย
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ ถ้าถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด ซับสไครบ์ อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปมาใหม่